สวัสดีครับ คนดูที่น่ารัก ผมจะมาแจกตั้งค่า scope ล็อกหัว ถ้าคลิปนี้ครบ 20 หัวใจ ผมจะมาสอน trick ล็อก scope ถ้าผมเล่นเออเอออย่าว่ากันนะครับเพิ่งตื่นนอน ถ้าผมเล่นเออเอออย่าว่ากันนะครับเพิ่งตื่นนอน สำหรับคลิปนี้ผมขอไปก่อนนะครับ คนดู